ดินคู่นี้ พาผมเดินทางมาแสนไกล จนทำให้ผมได้มีสิทธิ์สวมรองเท้าคู่ใหม่ เพื่อใส่ขึ้นเวทีแห่งดวงดาวในวันนี้ แต่ผมก็ไม่มีวันลืมรองเท้าปอนๆของผมคู่นี้หรอก